ไม่อยากหน้าแห้งมากทำแบบนี้ สิ่งหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือทานอาหารบางชนิดที่สามารถเติมความชุ่มชื้นความมันนะครับเติมคอลลาเจนเข้าไปบนใบหน้าอย่างเช่นขอยกตัวอย่างแล้วกัน ง่ายๆเลยคืออะโวคาโดกินเสร็จก็อย่าลืมทาครีมด้วยนะ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเรากินบำรุงจากภายใน ข้างนอกเราก็ต้องใช้เจลล้างหน้าที่ไม่มีฟอง เพราะว่าฟองเนี่ยมันทำให้ผิวหน้าค่อนข้างแห้งดังนั้นให้เลือกเจลล้างหน้าหรือครีมล้างหน้าที่ไม่มีฟอง ส่วน moisture เนี่ยให้ทาเป็น moisture ที่ไม่ใช่เนื้อโลชั่น ให้ทาเป็นเนื้อครีมสำหรับคนที่ผิวแห้งมากก็พิมพ์คำว่าหน้าแห้งได้ ส่วนอะโวคาโดหลายคนบอกว่าสามารถใส่น้ำผึ้งได้ไหมใส่ได้นะ ก็ดูก่อนว่าเราเป็นเบาหวานไหมถ้าเราไม่เป็นเบาหวานเราสามารถใส่น้ำผึ้งได้ แต่ถ้าเราเป็นเบาหวานแนะนำว่าให้กินเป็นอะโวคาโดสุกก็พอนะ อย่าใส่น้ำผึ้งเพราะว่าน้ำผึ้งก็มีน้ำตาลเหมือนกัน รักเพื่อนๆทุกคนนะครับอยากให้เพื่อนๆรู้ว่าการที่เราผิวแห้งไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องแห้งตลอดไปอาหารตามธรรมชาติถูกสร้างขึ้นมา เพื่อ